วัดป่าพิชัยวัฒนมงคล ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญสร้างห้องน้ำ บุญปลดทุกข์สร้างความสุขให้ชีวิต ร่วมบูรณะห้องน้ำ จำนวน 16 ห้อง งบประมาณห้องละ 25,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา เปลี่ยนสุขภัณฑ์ห้องน้ำใหม่ทั้งหมด อานิสงส์ในการสร้างห้องน้ำถวายวัด ส่งผลให้คนที่ทุกข์ใจมากก็จะคลายทุกโศกโรคภัย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะทำให้ทุกข์หนักๆ หรือมีเจ้ากรรมนายเวรหนักๆ ที่โถมกระหน่ำเราอยู่ ก็จะคลี่คลายไปด้วย ไปไหนก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีแต่สิ่งที่ดีๆ ทั้งภพนี้และภพหน้า แก้กรรมให้กับผู้ที่มีความทุกข์หนัก ท่านสามารถสมทบบุญได้ทุกวัน และตามกำลังศรัทธา ติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูสุทธิญาณโสภณ หรือพระอาจารย์เล็ก สุทธิญาโณ 085 789 6951 หรือที่ลูกศิษย์ 063 995 5566 โอนร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 862 015 6839 ชื่อบัญชี วัดป่าพิชัยวัฒนมงคล ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ที่ใจเป็นกุศล จงประสบแต่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ถ้วนทุกประการ ทุกท่านเทอญ
我的。